สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้มาพบกับนะครับต้นๆนะครับสลันนะฮะจีลี่ <laughs> วันนี้จะมาอะไรวันละฟังก์ชันนะครับผมอาจจะหลายๆวันวันละฟังก์ชันก็ได้นะฮะ อันนี้จะมาเป็นในการขับขี่ของ Geely นะครับ จะมีฟังก์ชันอยู่ฟังก์ชันหนึ่งก็คือ ICC แล้วก็ ACC นะฮะเราสามารถเลือกที่หน้าจอกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปให้พาไปดูเมนูลัดนะครับ เดี๋ยวไปกันเลย นี่ครับ เราก็เข้ามาที่หน้าจอนะครับผมแล้วก็ไปที่เมนูรถนะฮะ แน่แล้วก็กดไปที่นะครับ การขับขี่ การขับขี่ไม่ใช่นะครับ เป็นระบบ ตัวช่วยขับขี่เราจะเห็น ICC แล้วก็ ACC นะฮะ นี่ Intelligent Cruise Control กับ Adaptive Cruise Control นะครับ ก็ทำงานฟังก์ชันต่างกัน แต่เดี๋ยวจะมาบอกว่าต่างกันยังไงนะครับผมอันนี้ ถ้าเรา อยู่หน้าจอปุ๊บเราต้องมานั่งกดตัวนี้ แล้วก็ไปที่ระบบช่วยขับขี่ เราถึงจะมาเลือกซ้ายกับขวาได้ แต่ผมมีง่ายกว่านั้นนะครับผมสมมุติเราอยู่หน้าจอหลัก ฟังเพลงไป เราเลื่อนนะครับ เหมือนแท็บเล็ตเลยนะครับ เลื่อนลงมา นี่ฮะ จะเป็นฟังก์ชันเมนูลัดนะครับ กดเข้าไปที่แก้ไข แล้วก็เลื่อนดูนี่ครับจะเจอ ACC ICC แล้วก็ช่องว่างนะครับผม เราให้กดบวกเลยครับ ปึ้ง นี่ครับขึ้นมาอยู่นี่แล้ว แล้วก็เรียบร้อยครับผม แล้วก็เสร็จสิ้นนะครับ ตอนนี้ เราอยู่หน้าจอไหนก็แล้วแต่นะครับ นี่เราอยู่หน้าจอไหนก็แล้วแต่ แต่พอเราอยากขับโหมด ICC หรือ ACC เราแค่ สัมผัสหน้าจอด้านบนเลื่อนลงมา ปึ้งนี่ครับ เราจะมากดนี่ได้เลยนะครับผมแล้วก็เป็นการใช้ฟังก์ชัน เมนูลัดนะครับ วันนี้ก็ 1 เมนูนะครับผมวันหน้าเดี๋ยวมาเมนูใหม่นะครับ บ๊ายบาย